หนังไทยสมัยก่อนถ้าเรื่องไหนไม่มีลักษณ์อภิชาติเรื่องนั้นไม่น่าดู พระเอกหนังไทยคนไหนไม่ว่าสมบัติสรพงษ์กรุงหรือทูลยทรัพย์ถ้าไม่มีลักษณ์อภิชาติเป็นผู้ช่วย ไม่เก่งอาจจะไม่รอดเงื้อมือผู้ร้าย ถ้าเรื่องไหนลักษณ์อภิชาติเป็นฝ่ายพระเอก เรา happy มีความหวังแต่ถ้าเรื่องไหนลักษณ์อภิชาติเป็นฝ่ายผู้ร้าย เราไม่อยากดู เขามีอิทธิพลกับคนดูหนังไทยขนาดนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นคนธรรมดา คนหนึ่งหน้าตาไม่หล่อหน้าตาบ้านๆรูปร่างสันทัด เห็นได้ในท้องตลาดทั่วไปแต่เขาเก่งมากนะเตะต่อยเก่งมากพื้นฐานมวยไทยดีมากและเขาเล่นแอคชั่นสุดชีวิตกระโดดเตะสองตีนเป็นท่าประจำเขาเขาเล่นเต็มร้อย แล้วก็คิวบูเขามีอารมณ์ขบขันอยู่ในตัวเองเป็นนักแสดงที่โดดออกมา แล้วก็มีชีวิตชีวามาก มีสีสันมากนะครับเขาเล่นหนังเยอะนะครับประมาณน่าจะ สองสามร้อย เรื่องนะฮะ ที่ผมรู้จักจริงๆคือชุมแพ ถล่มเจ้าพ่อมหาหิน นะครับอะไรอีกอะสิงห์รถบรรทุกนักฆ่าตะกรุดโทนเนี่ยผมติดใจภาพเขาเลยนะครับ <laughs> แล้วก็หนังคมอัครเดชอีกหลายเรื่องลักษณ์อภิชาติเข้าวงการปีสองห้าหนึ่งสี่เล่นหนังทีวีก่อนแต่ว่ามาโด่งดังในหนังไทย แรกเขาก็เป็นเหมือนนักแสดงดาวรุ่งแต่สุดท้ายก็ต้องผันตัวเองเป็นนักแสดงบู๊ แล้วรับบทรองๆลงมาเป็นผู้ช่วยพระเอกเขาเป็นนักแสดงบู๊ในดวงใจของผมในดวงใจของคนดูหนังไทยอีกเยอะมากไม่มีใครไม่รู้จักลักษณ์อภิชาตินักแสดงแอคชั่นคนอื่นๆก็มีหลายคนนะระดับรองๆนะครับก็มีพันนาฤทธิไกรใช่ไหมก็มีเป้าปรปักษ์ แต่ก็ไม่สามารถสู้บารมีลักษณ์อภิชาติได้ เป้าปรปักษ์นี่เป็นตัวรองลงมา เป็นมือปืนจอมโหดอะไรประมาณนี้แบบไม่ค่อยพูดตัวดำๆมันอ้วนล่ำๆนะฮะส่วนพันนาฤทธิไกรก็เป็นนักแสดงบู๊ภูทรอีสานผูกขาดพยายามทำหนังเองนะครับใช้ฟิล์มถ่ายก็เตะต่อยแบบอีสานลูกทุ่งนะแต่ก็สู้ลักษณ์อภิชาติไม่ได้ บทบาทที่ผมชอบที่สุดเขาเนี่ยคือในหนังเรื่องชุมแพเขาเล่นเป็นไอ้ดอนดอนเนี่ยคือเป็นเป็นหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งที่ต้องดูแลแม่ มีความจำเป็นในชีวิตแล้วก็จำเป็นต้องไปรับใช้เจ้าพ่อ ใช่ไหมผู้ร้ายปรากฏว่าพักหลังนี่เจ้าพ่อมันมันไม่ช่วยเหลือเขาละเขาก็เริ่มผันมาสอดภัยพระเอกมาอยู่กับสมบัติเพิกชุมแพ เรารู้สึกว่าเออเพิกชุมแพเนี่ยแบบมีความหวังแล้วเราเขาเล่นบทบู๊นะครับกับดามดัสกรนะฮะเขาเป็นคู่ปรับกันนะต่อยกันแบบเอาไม่ลงนะคนดูรู้สึกลุ้นระทึกมากดามก็น่ากลัวมากรูปร่างใหญ่หนวดหนวดเขาใช่ไหมแต่ลักษณ์อภิชาติเป็นคนธรรมดารูปร่างสันทัดเตะต่อยกันแต่ว่า แต่ว่าจริงๆนะทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองคนนี่เหมือนคว่ำกันไม่ลง จำได้ไหมฉาก ฉากที่เตะต่อยกันวิ่งข้ามเขาไปเตะต่อยกันโดดจากเขาลงบนรถรถบัสแล้วก็ต่อยกันบนรถบัสหลังคารถบัสคือถ่ายสมจริงมากราวกับว่าเล่นจริงๆอ่ะนึกออกไหมชุมแพนะนี่นี่เป็นฉากคลาสสิกของหนังไทยนะ ลักษณ์อภิชาติคือนักแสดงแอคชั่นระดับรองๆเป็นผู้ช่วยพระเอกในดวงใจผม ผมเกิดและเติบโตมากับเขา เขาตายเราก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันแต่นั่นแหละนะครับสังขารคนไม่แน่นอนนะเราก็อยู่ต่อไป เราก็อยู่ต่อไป สวัสดีครับ